อยู่ผู้เดียว
ส่องพระส่องพระ
ส่องพระ โอ้ เพิ่นนี่เป็นเซียนพระเปลี่ยนอาชีพใหม่ตินี่ เปลี่ยนอาชีพ
งานรับมันห่างแหม
งานลำหาง โอ้ อยากเปลี่ยนอาชีพ
เออก็เลย
โอ้ อยากหาอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
ส่องพระ หัดส่อง เออ หัดส่อง เออ
บ่ส่องแล้วสิไปห้อยเอา
ส่องออกจากใกล้ๆตานี่มันมันส่องซั่นเออ หัดส่อง นี่วิธีการส่องพระต้องถามบ่าวเลาะฮ้านมีประสบการณ์
ติโอ้โหแต่ว่ามันก็ชัดดีแหมเอาไว้ใกล้จั่งซี้แหม
มีเรียนรู้นำ ไว้ใส่กันบ่ชัด เอาต้องไว้ใกล้ตาโอ้แสดงว่าสายตายาวอยู่ซั่น
ชัดนั่นเบิ่งมามามาเบิ่ง อือ
ต้องไว้ใกล้ๆตา
รุ่นแรกแหมปู่ศรีสุทโธอุดรธานีแม่น
รุ่นแรกติ
คำชะโนด
เอาไว้เอาไว้ใกล้ๆตาลองเบิ่งดูบัด
มีฮอดโคดมีฮอดโคด
พู้นรู้
โคดรหัสมาเบิ่งมาเบิ่ง
รู้จักฮอดโคช
สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
โคชทีมฟุตบอลติรึโคชหยัง
นี่แหมงามงามอืม
ไส
สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ มีฮอดโคชอีหลีเนาะ
สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
รู้จักฮอดโคชฮอดเคส เอ้า ความสุขแต่ละมื้อหมอลำเครือวัลย์
อู้รุ่นแรก
ซ้ำ ซ้ำออกพรรษาติ
สาธุปู่เด้อ
ซ้ำออกพรรษา หาแนวเฮ็ด
ฮะ รุ่นแรกเด้นี่
หาแนวเสริมไป พี่น้องแมว
แม่นรุ่นแรกแม่นเป็นตาอัดกรอบห้อยดีแท้
โอ้ย ดีเนาะ ขอเลขนำเลาตั่ว
อืม อู้แม่นอีหลี
งวดวันที่สิบหกสิฮอดนี่ สิบหกกันยา
ป๊าดรุ่นแรกปู่เอ้ยขอโชคอัดกรอบหน่อยเด้อปู่
อืม อืม วันที่สิบหกกันยาเดะ
ป๊าดรุ่นแรกดีบ่ข้อยสิเอาไว้เด้
เอาไว้โลด
ท่องไว้แล้ว
รุ่นแรก เอ๊ะ เหรียญนี่ได้นำ
ป๊าดรุ่นแรก
ได้นำนายหน่องแหม คันแม่น
แม่นรุ่นแรกอีหลีมีพศอีหลีน่ะสามเจ็ด
หน่องบ้าน บ้านทุ่งใหญ่น่ะ
นี่ อ่าบ่เอากล้องส่องนี่เห็นเลยนี่สามเจ็ดเจ็ด
อืม อืม
โอ้มีฮอดรหัสโคด
อาโคด เอ้า แคนก็วางขอหลออยู่
อืม
บ่
ปู่ศรีสุทโธ
บ่ทันมีไผเป่าอยู่พี่น้องแมว
ต่อยามสิชอบ
อืม มาเป่าให้ข้อยแหน่ ข้อยก็เป่าบ่เก่งเนาะข้อย บ่ได้มีเวลาไปหัดนำอาจารย์ใหญ่ ข้าแต่ ส่องพระอยู่นี่ล่ะ บ่าวเลาะฮ้านก็ได้มักพระ เออ มักพระอยู่แต่บ่มักแม่ชีเดะ <laughs>
เอาบ่มักติ ที่ส่อง
โอ้ย อันนั้นมันมักแม่ชีบ่ได้มันเป็นบาป
เด้
พระกับแม่ชีเพิ่นให้ ข้างหลังเป็นหยังนั่นเบิ่งโอ้ยส่องใกล้ใกล้ตาแหม
บ่ได้
วิธี วิธีการส่อง งานห่างเพิ่นว่าเพิ่น ออกพรรษา ประกาศรับเจ้าภาพแหน่ว่าซั้น ประกาศสมัครเจ้าภาพเด้อหมอลำเครือวัลย์ว่า งานเริ่มห่างแล้วปีนี้
โอ้ยนี่แหละนี่แหละปู่เลาให้เจ้านี่
ฮะ
ลองเสี่ยงเบิ่งมื้ออื่นนี่
เบิ่งเบิ่ง
ป๊าดคันแม่นได้นี่อัดกรอบปู่เลยเดะนี่
มื้ออื่นจั่งใด มื้ออื่นวันที่สิบสองแม่นบ่
ข้ามโขงแหมมื้ออื่นแหม
โอ้ มื้ออื่นหวย
มื้ออื่นวันศุกร์ข้ามโขงเด้มื้ออื่น
มื้ออื่นเลขของติ
ป๊าดเพิ่น
งามบ่
ป๊าดเรืองแสงพร้อมแหมโคตรเรืองแสงก็มี
อ๋อ โคด เออ เขาเอิ้นโคดเลเซอร์
โอ้เรืองแสง
โคดเลเซอร์
เพิ่นอั่นคือจั่งเพิ่นเอากากเพชรใส่แหมงามงาม
ติ
โอ้ยดีเด้บ่ได้ตัวเด้
อืม
เอาสองไม้
อืมเอา
เบิ่งเรื่องแสง
เอาโลดส่องเบิ่งคักแล้ว
เด้
อืม
เรื่องแสงดีโอ้ยอยากให้เพิ่นเบิ่งนำใหญ่พี่น้องเห็นนำเด้
อืม
เอองามดีว่าเรื่องแสง
อ๋ออยู่ผู้เดียวอ๋อ
โอ้
ทักทายพี่น้องแมวนั่นช่องบ่าวเลาะฮ้านเด้อนี่
โอ้สวัสดีค่ะเบิ่งสวัสดีค่ะ
ช่องบ่าวเลาะฮ้านนั่น
บ่เห็นปูนี่แหมเรื่องแสงอีหลีพี่น้องมันก็เห็น
อืมเรื่องแสง
กดแล้วสาม สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม
สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเรื่องแสงพร้อม
ซื้อเอาเด้องวดนี้ <coughs>
อื มรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกคำชะโนด
รุ่นแรกนั่นล่ะปีหกศูนย์ปีหกศูนย์โอ้เซียนตัวนี้ของแท้เซียนเนี่ยผู้ใดผู้ใดมีพระมาให้หมอลำเครือวัลย์ส่องให้เด้อเซียนเซียนพระของแท้เด้เพิ่นเป็นเซียนเดะเพิ่นส่องพระเพิ่นมีอาจารย์เพิ่นหัดวิธีการส่องพระให้ติบ่าวเลาะฮ้าน
เอาพ่อสออยู่ไหนก็เห็นพ่อสอ
พ.ศ. ก็กล้องส่องเบิ่งอยู่ข้างหลังเด้สองห้า
โอ้อยู่ทางข้างบ้านดูแลนี่
เออสองห้าหกศูนย์
โอ้ตัวน้อยโพด
อาจารย์สวนแอวซิ่งที่พาเพิ่นพาอั่นหมอลำเครือวัลย์ไปส่องพระอยู่นาหมอแคนสวนจักมื้ออยู่หามื้อว่างก่อนแต่ว่าอยู่นี่เลาบ่ค่อยว่างดอกพญสวนเลาเริ่มสิสัญจรแล้วปีนี้ปีกายเลาว่างอยู่อ่าปีนี้เลาเริ่มสิสัญจรแล้วเห็นมื้อวานเห็นไปโผล่ทางสารคาม <laughs> ถ้าเลาบ่ได้ดอกเที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยกับทีมงานเลาคันบ่คาวก็
โอ้ไว้ใกล้เห็นชัดคักกว่า
คันบ่คาวก็พักติ
รวยสั่นรุ่นแรกรวย
รุ่นรวยล่ะเนาะ
อืม
รวยตรงกลางเห็นบ่
อืม
รุ่นรวยตรงกลาง
อ่าเดี๋ยวอัดกรอบให้กู
งามบ่
งาม
อัดกรอบตั่ว
โอ้งาม
เลี่ยมทองตั่วเนาะ
ให้ลูกสาว
ทองก็แพงเดะทองซุมื้อแพงเดะ
ให้ลูกสาวเลยเด้อปูเด้อลูกสาว
บาทละห้าหมื่น ไปส่องคักหลาย
อืมรวยเนาะรุ่นแรกเนาะ
เลาสิยิ้มใส่เดะปู่
บ้าปูศรีสุโธ
เห็นบ่หลวงพ่อคูณในความฝันส่องคักหลายในความฝันว่า ว่าเลายิ้มใส่เนาะอันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องแมวฝันว่าหลวงพ่อคูณยิ้มใส่ในความฝันมื้อนี้บรรยากาศแดดเปรี้ยงๆแดดอีหลีมื้อนี้แต่ว่าก็ดีเพราะว่ามันบ่มีฝนฝนตกคักหลายหน้าบ้านจื้นก็หัวแต่แห้งบ้านสวนหัวหน้าใหญ่เพิ่นหัวแต่แห้งได้ดีที่สุดว่างหั้นนี่มื้อวานมื้อก่อนนี่โอ๊ยเละตุ้มเป๊ะหญ้าเริ่มเกิดแล้วครับอยู่บ้านตามเคยอ่ากำลังเช็กสภาพม้าครับอ่าเช็กสภาพม้าหรือว่ายานพาหนะผู้พาไปพามา <laughs> อ่าดูแลเช็กสภาพอ่าเผื่อมีงานด่วนเข้ามาประกาศไปทางพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเด้อออกพรรษานี่ช่วงกฐินก็ยังว่างนะครับทีมงาน หมอลำเครือนะครับ ยังมีมื้อว่างหลายงานอยู่ครับหลายมื้ออยู่ เอ่อปีนี้ ปีนี้รู้สึกว่า หมอลำหมอลำสิว่างหลาย หมอลำที่มีอายุ ส่วนมากสี่สิบปีขึ้นไปสิว่างหลายเดะอันนี้ความจริงเดะนี่ ถ้าเจ้าภาพฟังอยู่นี่ก็ อ่าพิจารณาไปนำ ถ้าผู้มีอายุสี่สิบขึ้นนี่ ส่วนมากสิว่างนอกจาก ผู้ที่ อ่ามีผลงาน หรือว่ามีคนเชียร์ล่ะก็คือทั้งผลงานทั้งคนเชียร์นำแหน่ล่ะ เพราะว่าซุมื้อมันเป็นกระแสทางโซเชียล มันเป็นโลกของยุคใหม่มันบ่คือยุคเก่าสมัยสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อเป็น กระแสโซเชียลอ่ากระแสโซเชียล เป็นระบบโซเชียลแล้วมันเชียร์กันไปทางโซเชียลแหน่ผู้ใดขยันลง อ่าผู้ใดขยันลง มีกองเชียร์หลายก็มีงานหลายเท่านั้นล่ะพี่น้อง ส่วนหมู่ข้อยมัน อยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> บ่มีงานก็ส่องพระเล่นจั่งซี้ล่ะ กับหมอลำเครือวัลย์ อ่าแต่ว่าก็ช่วงกฐินยังว่างเด้อพี่น้องแม้วเด้อ นะครับ กฐินยังว่าง ยังคือขยายคักแท้
ถ่ายเอาเลขดิ
ฮะถ่ายเอาเลข
ถ่ายถ่ายเอารหัสโคดนี่ไหมงามไหม
ใช่
มีสามเจ็ด
โอ้สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืมมันเป็นเรื่องแสงขึ้นมาไหมเป็นสะท้อนแสงขึ้นมางามๆบ่ติดว่ะบ่ติดต้องเบิ่ง
เจ็ดหนึ่งเลขบ่งาม เป็นเลขบ่งามเจ็ดหนึ่ง
แม่นบ่
อืม เสียงยายกินอิ่มหลายอากเสียงเอี่ยมเนาะ
อยู่ในกล่องโทรศัพท์คืองามบ่บัดกล้องนี่เหลี่ยม มันเป็นเม็ดทรายขึ้นงาม
บ่ บ่บ่คือกันอันนี้ๆเห็นแล้วเห็นชัดแล้วเดะ
อืม
เห็นชัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออถ่าย
ถ่ายเอาปู่ปู่เอ้ยอะได้อัดกรอบ
เอาส่ำนั้นล่ะพอดีถ่ายเลย กดเลยเออนี่พอดี ได้อัดกรอบงามๆเด้อปู่เด้อ หมอลำเครือวัลย์ได้อัดกรอบอัดกรอบทองเอาเด้อ
เลย
บ่แพงดอกทองบาทละห้าหมื่นนี่ล่ะ อืมสาธุสาธุ ได้นะ
รุ่นแรกรุ่นแรก
รุ่นแรกแย้ม
อืม
หน้าหันหลัง
โอ้เห็นชัดเลย
หน้าหันหลังเด้นี่
อืม
อันนี้เป็นหน้าหันหลังเด้
รวยรุ่นแรก
เออหน้าหันหลังใส่กัน
เออเออ
หน้าหันหลังใส่กัน ประกาศรับเจ้าภาพเด้อครับเอ่อได้ เห็นไรนี่ก็พากัน ได้รู้ไว้ว่าช่วงออกพรรษานะครับยังมีมื้อว่างนะครับมีมื้อว่างอยู่หลายมื้ออยู่ ช่วงบุญกฐินของหมอลำเครือวัลย์ อ่าจันทร์กระจ่างกับบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อพร้อมทีมงานล่ะพี่น้อง ในรูปแบบลำประยุกต์อ่าพร้อมทั้งลำซิ่งนะครับ คอนเสิร์ตลำซิ่งหรือว่าลำกลอนประยุกต์ร่วมสมัยก็ได้ หรือว่าอิเล็กโทนซิ่งอ่าหรือว่าโฆษกซิ่ง แม้กระทั่งรำวงก็ไปนะครับพี่น้องแมว รำวงก็พากันรับเด้อครับก็ไปอยู่ครับปีกาย ไม่บ่แม่นปีกายหว่างสงกรานต์ว่าหั้นสงกรานต์ผ่านมา ก็ยังไป
แนวมักไปได้หมด
อ่าก็ยังไป ไปได้หมดครับ
มันนี้
อืม ไปได้หมด ว่าแต่ ว่าแต่จ้าง ซั้นดอกหวา เออ คันบ่จ้างหมู่ข้อยก็สิมาส่องพระอยู่พอปานนี้ล่ะ งานเสริม อาชีพเสริมคือการส่องพระติ ส่องแต่พระเณรบ่ส่องเดะ เณรกับแม่ชีบ่ส่อง เออ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องแมว ยืนโดนหลายก็ปวดตีน ตีนข้อยลงพื้นบ่ทันเซาอยู่นี่ เออ เอาส่ำนี้ก่อน ส่ำนี้ก่อน เอามาหวัดดีพี่น้องแมวได้ไหมล่ะหัวหน้าใหญ่
อ๋อ
นั่งเล่นคักเล่นแหน่
สวัสดีค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะปู่ศรีสุโธขอพรเอาได้จ้ะ
โอ้ย อ้างแต่เพิ่นส่องเป็น
รุ่นแรกรุ่นแรก
อ้างแต่เพิ่นส่องเห็นเลขเด็ดน่ะเนาะ
รุ่นแรกค่ะ รหัสโค้ดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
เออลองลอง เออ ลองเสี่ยงเบิ่งเด้องวดสิมาออกอีหลีซะล่ะเจ็ดสาม
รุ่นแรกรวยเนาะเพิ่น
ออกเจ็ดสามสามเจ็ดอีหลีซั้นเนาะ อาๆๆ เอา
สวัสดีค่ะ
ค่อย ค่อยติดตามงวดวันที่สิบหกนี่ล่ะ จักสิสามเจ็ดจักสิเจ็ดสามล่ะบ่รู้คือกัน มาติดตามเด้อพี่น้องแมวไว้ส่ำนี้ล่ะ โอ้ คือปิดบ่ได้เนาะบัดโทรศัพท์
มื้ออื่นมื้ออื่น
เอ้า มื้ออื่นที่ใด
มื้ออื่นข้ามโขงไหมข้ามโขงไหมปู่คำชะโนดไหม
ติ
เออมื้ออื่นวันศุกร์ไหมข้ามโขง
เออ
ให้เพิ่นเสี่ยงลองเบิ่ง
ลองเสี่ยงเบิ่ง เอ้อ ปิดบ่ได้บัดนี้โทรศัพท์ พี่น้องแมวเอ้ย บาด เดี๋ยวเด้อ เด้อ